ผลผลิตของเรา มุมไหนสวย แดดตรงไหนก็ไม่รู้ เอาตรงนี้แล้วกัน นี่เงาะ เงาะก็ให้ให้ผลผลิตนะครับ นี่นะครับ วันนี้เอาขี้เป็ดมาใส่ นะ เอาขี้เป็ดมาใส่ เพิ่มปุ๋ยนะครับ เพิ่มปุ๋ย โซนเงาะก็อยู่ประมาณนี้ กำลังดอก ต้นนี้ดิต้นนี้ก็มีนิดหน่อย ครับมีนิดหน่อย โอ้ยมืดมั้ง ที่ตายไปก็มีนะ ก็เอามาซ่อมแบบนี้แหละ นะซ่อมตัวเล็กๆอีกสองสามปีมันก็โต ไปชมมึง เนี่ยอันนี้เอามาซ่อมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน สามเมตรได้ครับสูงประมาณสามเมตร นี่ก็ อุ้ยเห็นหรือเปล่าเนาะ อุ้ย เออ นี่ ตัวนกก็มี นี่ก็มา นี่ยอดก็ออกดอกก็มา นี่ ดอกก็มา ยอดก็ออก เอา ข้างล่างก็มีเต็มไปหมดเลย ครับ เงาะเนี่ยเขาไม่ชอบแดดมากนะครับ อยู่ใกล้ๆเอาต้นไผ่ดิบังแดดไว้ นะครับ แดดลำไรกำลังดี นี่ก็แตกใหม่ตอนแรกนึกว่าจะตายไม่ตายหนีมาหาแสง อันนี้โอ้ นี่ เห็นหรือเปล่าเอ่ย อุ้ย มืดมืด เหมือนฝนจะตกนะครับแต่ไม่ตก นี่นี่ แบบนี้แมลงก็มาเกาะนิดๆหน่อยๆเห็นไหม พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้เงาะ ในสวนกล้วย โอ้ยมืดมืด สวัสดีครับ